สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Today Variety มาพบกับแอดมินตั้มชวนคุยเช่นเคยนะครับ เพื่อนๆครับคลิปข่าวนี้เนี่ยจะพาไปดูญี่ปุ่นให้เงินเขมรอีกแล้ว อันนี้ล่าสุดเลยนะครับ ให้เงินกันเป็นว่าเล่นนะ ไม่ว่าจะเป็นโครงการใดๆนะครับ ก่อนหน้านี้ก็เป็นโครงการช่วยเหลือ ให้กับผู้ที่ประสบภัยตามแนวชายแดนก็อุดหนุนเงินให้ ก่อนหน้านี้อีกงานหนึ่งก็คือในส่วนของ ซี แม็ก นั่นก็คือการหาทุ่นระเบิดก็เอามาสนับสนุน ล่าสุดสนับสนุนในเรื่องของสถานีไฟฟ้าด้วย สถานีไฟฟ้านี่คือไม่ใช่สถานีรถไฟฟ้านะเพื่อนๆ เป็นสถานีไฟฟ้าจริงๆ ก็คืออยากให้เขาเนี่ยเอาไปทำพูดง่ายๆเป็นเหมือนโรงไฟฟ้านั่นเองนะ เออแบบนี้ดีกว่าเข้าใจง่ายดี เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยโอ้โหทำไมญี่ปุ่นถึงอุดหนุนกันได้มากน้อยขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันสักหน่อยนะครับว่าเรื่องราวนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ จากข่าวของ Khmer Times นะครับที่ผมได้เอามาทำการแปลมาแล้วเรียบร้อยนะครับเขาบอกว่าโครงการนี้มุ่งเน้นในเรื่องของการก่อสร้างสถานีไฟฟ้าย่อยนะครับสายส่งแล้วก็สายจำหน่ายไฟฟ้าใหม่รวมถึงการปรับปรุงสิ่งอำนวยความสะดวกเดิมเพื่อสนับสนุนการบูรณาการพลังงานหมุนเวียนของกัมพูชาให้มากยิ่งขึ้นนะครับเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะกระทรวงเศรษฐกิจและก็การคลังของกัมพูชานะครับและองค์การความร่วมมือระหว่างประเทศของญี่ปุ่นหรือว่า เจ ไอ ซี เอ นะครับได้ลงนามข้อตกลงกู้เงินสองฉบับมูลค่ารวม สี่สิบสี่จุดสี่ พันล้านเยนนะครับหรือประมาณ สามร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐเพื่อขยายระบบประปาและเพิ่มเสถียรภาพด้านไฟฟ้าในกรุงพนมเปญนะครับพิธีลงนามจัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคมที่กรุงพนมเปญโดยมีผู้ลงนามคือนายอาลพอนโมนีรอสรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเศรษฐกิจและการคลังและนายทานากะอากิฮิโกะนะครับประธาน เจ ไอ ซี เอ พร้อมด้วยผู้ร่วมเป็นสักขีพยานอันได้แก่นายเอ็มวันดีนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมและนายคาซูมาสะซานุอิผู้แทนใหญ่ของ เจ ไอ ซี เอ ประจำกัมพูชานะครับตามแถลงข่าวร่วม เจ ไอ ซี เอ เนี่ยให้กู้เงิน ยี่สิบเอ็ดจุดห้า พันล้านเยนหรือประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ล้านดอลลาร์สำหรับโครงการขยายระบบประปานิโรธนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าระบบประปานิโรธนี่คือยังไงนะซึ่งมีเป้าหมายเพื่อแก้ปัญหาความตึงตัวของอุปสงค์อุปทานน้ำในกรุงพนมเปญโดยจะช่วยพัฒนาโครงการพื้นฐานด้านน้ำให้มีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นทั้งเพื่อการใช้ในครัวเรือนและก็เชิงพาณิชย์สนับสนุนคุณภาพชีวิตและการเติบโตของเมืองหลวงนะครับส่วนเงินกู้ส่วนที่สองก็คือมูลค่า ยี่สิบสองจุดเก้า พันล้านเยนหรือประมาณ หนึ่งร้อย ร้อยห้าสิบแปด ล้านดอลลาร์เนี่ยจะใช้สำหรับโครงการระบบส่งและจำหน่ายไฟฟ้าในกรุงพนมเปญระยะที่สามนะครับเพื่อเพิ่มความมั่นคงของระบบไฟฟ้าในเมืองโดยจะมีการก่อสร้างสถานีไฟฟ้าย่อยสายส่งแล้วก็สายจำหน่ายใหม่รวมถึงการปรับปรุงระบบเดิมเพื่อสนับสนุนการเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างยั่งยืนและใช้พลังงานหมุนเวียนมากยิ่งขึ้นระหว่างพิธีลงนามนายพรโมนิรอสนะครับได้เน้นย้ำถึงความสำคัญของความสัมพันธ์ระหว่างกัมพูชากับญี่ปุ่นโดยกล่าวว่าความร่วมมือทวิภาคีอยู่ในจุดที่แน่นแฟ้นที่สุดนับตั้งแต่ทั้งสองประเทศยกระดับความสัมพันธ์เป็นหุ้นส่วนยุทธศาสตร์อย่างรอบด้านในปี สองพันยี่สิบสาม รองนายกรัฐมนตรีของกัมพูชายังคงระบุว่าความช่วยเหลือจากญี่ปุ่นสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเมืองและขีดความสามารถทางเศรษฐกิจพร้อมกล่าวเพิ่มเติมว่าผลสำเร็จเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่าญี่ปุ่นเป็นพันธมิตรด้านการกู้เงินเพื่อการพัฒนารายสำคัญลำดับที่สองของกัมพูชาและเป็นพันธมิตรสำคัญลำดับที่สี่ในด้านการเงินร่วมจากทุกประเทศผู้ให้ความช่วยเหลือนะครับเขายังเรียกร้องให้รัฐบาลญี่ปุ่นดำเนินการให้กู้เงินแบบผ่อนปรนในฐานะที่เป็นลำดับความสำคัญตามยุทธศาสตร์ห้าด้านระยะที่หนึ่งโดยเฉพาะโครงการที่อยู่ระหว่างการศึกษาและเตรียมดำเนินการประธาน เจ ไอ ซี เอ นะครับนายธนากะอากิโฮโกะนะครับได้ยืนยันความมั่นคงของญี่ปุ่นในการเสริมสร้างความร่วมมือเพื่อการพัฒนากับกัมพูชาพร้อมแสดงความชื่นชมต่อพันธมิตรที่ยาวนานและการประสานงานที่เข้มแข็งของรัฐบาลกัมพูชาในการดำเนินโครงการต่างๆเขากล่าวว่า เจ ไอ ซี เอ จะยังคงสนับสนุนพัฒนาโครงการพื้นฐานและเติบโตอย่างยั่งยืนของกัมพูชาและยกย่องบทบาทผู้นำของรัฐบาลนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตที่ช่วยผลักดันการปฏิรูปเศรษฐกิจและการพัฒนาชาติอย่างมั่นคงการลงนามในครั้งนี้ยังถือเป็นหมุดหมายสำคัญเนื่องในโอกาสครบรอบ เจ็ดสิบ ปีความสัมพันธ์ทางการทูตกัมพูชาญี่ปุ่นนะครับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ถึงปี สองพันยี่สิบสาม ครบรอบ สามสิบ ปีสำนักงาน เจ ไอ ซี เอ ประจำประเทศกัมพูชาและก็ครบรอบ หกสิบ ปีโครงการอาสาสมัครญี่ปุ่นในต่างประเทศ เจ โอ ซี วี ที่ดำเนินการในราชอาณาจักร นอกจากนี้ยังสะท้อนให้เห็นว่าการลงทุนของญี่ปุ่นในโครงสร้างพื้นฐานด้านน้ำและพลังงานเป็นสัญญาณของความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจที่เพิ่มขึ้นและก็ความร่วมมือที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นระหว่างของทั้งสองประเทศซึ่งมีบทบาทสำคัญต่อการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและก็ความยั่งยืนของกัมพูชาในระยะยาวนะครับ อ่ะนั่นก็คือเนื้อหาของข่าวนะที่เขายื่นมือเข้ามาช่วยนะครับในเรื่องของการให้เงินก็คือเป็นการกู้ยืมนะครับต่อไปผมไม่แน่ใจว่าการกู้ยืมในก้อนนี้เนี่ยจะมีโอกาสที่จะได้คืนหรือเปล่าด้วยนะเพราะอะไรเพราะว่าตั้งแต่เราเห็นเขมรมีการ ได้รับเงินหรือได้ได้มีการทำสัญญากู้เงินอะไรต่างๆมาเนี่ยยังไม่เคยเห็นคืนเงินใครเลยสักรายเดียวนะครับกัมพูชายืมเงินจีนก็ไม่คืนยืมเงินไทยก็ไม่คืนเหมือนจะยืมเงินหลายชาติอยู่เหมือนกันนะญี่ปุ่นก็ให้มาบ่อยเกาหลีใต้ด้วยนะครับโอ้โหในหลายๆชาตินี้ทั้งให้เปล่าแล้วก็ให้กู้ยืมนะครับแต่ปรากฏว่าก็ยังไม่สามารถที่จะคืนเงินให้กับใครบ้างแต่ก็เป็นไปได้ว่าอาจจะมีผลประโยชน์ทางด้านอื่นประกอบด้วยนะครับอาจจะมีการค้าการลงทุนอะไรต่างๆแบบนี้เป็นต้นการที่ญี่ปุ่นเนี่ยพยายามที่จะลงทุนเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานต่างๆในเรื่องของน้ำประปาในเรื่องของไฟฟ้าเนี่ยนั่นเป็นเพราะว่ากัมพูชาไม่มีเสถียรภาพทางด้านพลังงานครับเพื่อนๆครับประเทศใดก็ตามที่มีความมั่นคงมีความเสถียรภาพทางด้านของพลังงานประเทศนั้นน่าลงทุนเป็นอย่างยิ่งการที่เขาไปลงทุนในประเทศนั้นๆเนี่ยมันไม่ใช่เพราะว่าค่าแรงถูกนะครับแต่เป็นเพราะว่าความมั่นคงพลังงานมันได้และมันถูกเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยกัมพูชามันขาดสิ่งเหล่านี้ญี่ปุ่นจึงต้องมาเติมให้ดังที่เพื่อนๆได้รับทราบข้อมูลไปอย่างที่ผมบอกไปนะครับนอกจากนี้อย่าลืมว่าญี่ปุ่นยังให้เงินสนับสนุนในเรื่องของ ซี แม็ก ก็คือการค้นหาทุ่นระเบิดแล้วก็ในส่วนของการลี้ภัยตามแนวชายแดนด้วยและในเรื่องของการศึกษาด้วยอีกนะมันเยอะมากนะครับแต่ครึ่งหนึ่งในนั้นคือการที่ให้ยืมต้องดูต่อไปว่าผลประโยชน์ที่ญี่ปุ่นจะได้หรือเงินกลับคืนมาที่ญี่ปุ่นควรจะได้นั้นมันจะได้หรือไม่ไม่มีประเทศไหนเข็ดหลาบกับกัมพูชายังจะต้องดำเนินการแบบนี้กันต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะต้องมาคอยตามดูนะครับว่าเหตุการณ์เหล่านี้จะมีอะไรมันๆเกิดขึ้นมาอีกนะครับเอาล่ะสำหรับคลิปนี้หมดเวลาลงแต่เพียงเพื่อนๆนะครับมีความคิดเห็นเป็นยังไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับผมอยากให้เพื่อนๆแสดงความคิดเห็นมาในช่องคอมเมนต์ภายใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้สามารถกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่ง